โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT 12 นะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมเล่น Kog'Maw reroll นะครับ ผมจะเรียกมันว่า Kog'Maw reroll ได้ป่าวะเพราะว่ามัน reroll หลายตัวเหลือเกินนะครับ <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้มี trait ไหนเป็น trait หลักด้วย ผมจะเรียก comp นี้ว่าอะไรดีอะผมจะเรียกว่า Kog'Maw reroll แล้วกันเพราะว่าผมน่าจะคิด Kog'Maw เป็นตัวแรกนะครับในเกมนี้นะโอเคก็เดี๋ยวเชิญไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับรับชมคลิปกันได้เลยครับผมใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน เปิดมาที่ augment แรกนะครับ เป็น augment Prismatic นะ และบอกเลยว่า Prismatic Ticket ในเซตนี้ผมมองว่ามันโคตรจะเก่งนะครับ เพราะว่า comp reroll มันเยอะเหลือเกินนะ เลือกมานี่สามารถไปได้เกือบทุก comp ในเกมเลยนะครับที่เป็น reroll ไม่ใช่พูดว่าเกือบดิก็คือแม่งไปได้ทุก comp จริงๆนะครับ ถ้าเกิดเรามีของอะไรเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะเล่น reroll อะไรนะครับในเซตนี้นะ โอเคก็หยิบมาเป็น Prismatic นะครับ แล้วก็พยายามตั้งบอร์ดให้ strong กันสักหน่อยแล้วกันนะครับต้นเกมนะก็ตั้งเป็นแบบนี้ไปก่อนนะตัว 2 ดาว 2 ตัวนะครับแต่ว่าเปิด trait แค่ Hunter นะก็อาจจะแพ้อยู่นะเพราะว่า frontline เราอ่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเวล6แล้วกันเพราะว่าผมจะเล่น Kog'Maw reroll แหละที่ผมคิดไว้ในตอนนั้นนะ ก็แพ้มายับยับยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าบอร์ดอ่อนมากเลย แล้วก็ augment ที่ 2 นี่ผมหยิบมาเป็น Brickback นะได้ item นะครับ ตอนนี้เราอยากได้ item เพิ่มนะ เพราะว่าตัวที่เราจะเล่นอ่ะ มันต้องใส่ item ค่อนข้างจะหลายตัวนะครับ ผมก็เลยเลือกมาเป็น Brickback นั่นเอง แต่ว่าของออกมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ผมก็เลยทุบดูนะครับ แล้วได้มาเป็นโชจินให้ Kog'Maw ด้วยนะ ตอนนี้ผมก็พยายามตั้งบอร์ดให้ที่เราจะเก็บนะครับ ต้องพูดว่าไงอะผมพยายามตั้งบอร์ดตัวที่ผมเก็บมาได้ค่อนข้างจะหลายตัวแล้วนะครับ ก็เกือบครบแล้วนะตอนนี้ แต่ว่ายังไม่ค่อย 2 ดาวสักเท่าไหร่นะครับในบอร์ดผม แต่ตอนนี้ก็ไป6แล้วก็เลยพยายาม roll นะครับ หาตัวมาลงนะ โอเคได้ลิเลียเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ แล้วก็ทิตาน่านี่ผมคิดว่าผมลงแทนไอ จิงไปก่อนดีกว่าไหมเพราะว่าเราจะได้ของมาเพิ่มชิ้นหนึ่งนั่นก็คือของ fairy นั่นเองนะครับก็อาจจะทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นเล็กน้อยนั่นเองนะครับอันนี้ก็พยายาม roll ไปนะ roll ฟรีจาก Prismatic นะครับก็คือกดยับยับเลยเห็นปะแม่งออกรัวๆแล้วถือว่าดีอยู่อันนี้ผมก็ roll มาค่อนข้างลึกอยู่นะน่าจะเหลือ20 บาทนะผมคิดอยู่ว่าถ้าเกิดชนะรอบนี้นี่ผมจะขายอะไรดีแต่ถ้าเกิดแพ้เนี่ยผมก็อาจจะไม่ขายนะครับเพราะว่า เราก็ไม่เงิน30อยู่แล้วอ่ะผมไม่อยากขายอะไรด้วยอ่ะโอเคก็แพ้นะครับก็เลยปล่อยไป28 บาทนั่นแหละไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนไปเล่นตามก็ อย่า roll ให้ตังเหลือน้อยเกินไปนะเพราะว่า econ เราจะเสียได้นะครับ โอเคก็เดี๋ยว มาดูกันต่อแล้วกันว่าผมทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็คือผมพยายาม roll อย่างเดียวนะ อันนี้ผมได้คอกมา2ดาวมาในเบนซ์นะครับก็เลย เอามาลงแทนไอตัวดาวเดียวแล้วกัน โอเคผมพยายามผมเป็นหวัดนิดนึงนะครับเสียงมันจะฟึดฟัดฟึดฟัดหน่อยนะนี่ต้องขออภัยนะครับอากาศมันค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะผมเป็นโรคภูมิแพ้ด้วยก็เลยเนี่ยหายใจไม่ออก ก็เริ่มชนะมาแล้วนะครับเพราะว่าตัวเรา2ดาวค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ของมาเพิ่มเป็นของกายภาพด้วยก็ถือว่าโอเคแล้วครับไม่แย่เลย อันนี้ก็ roll ต่อนะครับ roll แม่งให้3ดาวทุกตัวไปเลยนะครับตัว2บาทของเราอ่ะ <laughs> มีทั้งไอ้ลัมเบิลนูนุคอกมาวแล้วก็ทิตาน่านะครับอันนี้ต้อง3ดาวให้หมดเลยนะถ้าจิง3ดาวด้วยก็จะดีนะครับแต่ว่าจิง3ไปก็เท่านั้นแล้วไม่ได้มีของให้มันนะตัวแบกเราจะเป็น คอกมาวกับไอ้ทิตาน่าซะมากกว่านะครับอันนี้ผมตัดสินใจ tempo ขึ้นเวล7มาเลยนะเพราะว่าผมอยากจะลงตัวได้เพิ่มนะครับก็เดี๋ยวมา roll เวล7แทนละกันเผื่อแบบฟุกๆได้จิง3ดาวนะอันนี้ผมได้ของให้จิงมาชิ้นหนึ่งด้วยนะครับเป็นเดดเบดนะแต่จิงผมว่ามันต้องมีกุนโซนะไม่งั้นมันน่าจะอ่อนนะครับ Augment ที่3นี่ผมตัดสินใจหยิบเป็น You Have My World นะครับเพราะว่าตัวเราเป็นตัว DPS ค่อนข้างจะเยอะนะครับตัวตีเร็วนั่นแหละก็ตัวแผงหลังของเรานี่คือแบบ DPS ล้วนๆเลยก็เลยหยิบเป็น You Have My Bow น่าจะ value อยู่นะผมก็เลยสแลมของที่มีให้จิงไปนะครับผมไม่อยากแพ้ละก็เลยสแลมไปแล้วกันแต่ว่า <laughs> ไอ้ Last Whisper มันซ้ำกับของฮอกมาวนะจริงๆแล้วอะจริงๆผมน่าจะเอาออกมาทุบนะแต่ผมทุบไปแล้วกลัวจะได้ของไม่ดีก็เลยช่างมันแล้วกัน อันนี้เบนซ์เราเต็มนะครับ ไม่รู้จะ เก็บขายอะไรดีก็เลยขายไอ้บิดแข้งไปแล้วกันบิดแข้งมันก็ใกล้จะ3แล้วด้วย แต่ว่าผมตัดสินใจขายไปแล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวแท้งหลักของเราอะก็เลยขายไปนะครับ อันนี้ก็ยังงงอยู่ไอ้ขายอะไรดีวะ ซื้อนูนุเอ้ยซื้อลัมเบอร์อะขายอะไรดีขายจริงไหมหรือว่าอะไรดีต้องขายแล้วครับไม่งั้นเก็บลัมเบอร์ไม่ได้อะ ในรอบไปเทปนี้ผมได้มาเป็น belt นะครับ ตอนนี้เลือดผมก็เด้งกลับมาเป็นที่3แล้วนะ จากที่บอทโปอยู่ที่ roll มาสนานนมนะครับ ก็โอเค roll ต่อนะ อันนี้ได้นูนุเพิ่มมานะครับ คิดอยู่ขายอะไรดีวะ ขายอะไรดี <laughs> ขายอะไรไม่ได้เลยเว้ยทุกคน ผมได้ dupe มาชิ้นหนึ่งด้วยนะ จากชามนะครับ 5 บาทนะ ก็เลยอันนี้ผมตัดสินใจ dupe คอกมาไปแล้วกัน นี่แหละครับที่ผมบอกผมได้คอกมาเป็น3ดาวตัวแรกผมก็เลยเรียกมันว่า comp คอกมา reroll แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ผมทุบไอ้ลาดวิทไปแล้วนะ ได้มาเป็นอาร์คแองนะครับ เห็นปะผมตัดสินใจค่อนข้างผิดนะที่ไปทุบมันนะครับ ได้มาเป็นอาร์คแองอะซึ่ง comp เราไม่มีตัวเวทเลยอะผมก็เลยใส่ให้ไอ้ลัมเบอร์ไปแล้วกัน อาจจะดีขึ้นเล็กน้อยไหม ดีกว่าให้พวกตัวแผงหลังใส่ครับ โลต่อนะครับ ก็ใช้คุ้มเลยนะ Prismatic นะครับ รวมมูลค่าแล้วผมว่าน่าจะ เกือบเกิน 50 บาทแน่นอนนะที่ผมได้ roll ฟรีมาเห็นปะเนี่ยได้กดรัวๆเลยเว้ย ซึ่งคุ้มจะจัดเลยนะ Prismatic เรานะครับ ก็ค่อนข้างจะดวงดีนะ มันติดบ่อยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้เราตี creep ก็อยากได้ของแท้งนะ ของแท้งผมมีชิ้นเดียวเองเห็นปะจะไอ adaptive นี่ผม จะเรียกมันว่าแท้งได้ไหมอ่ะ มันก็เป็นของกึ่งเวทกึ่งแท้งหรือเปล่า มันไม่ใช่แบบของแท้งจ๋าๆเนาะ ก็โอเค อันนี้น่าจะหยิบเป็นผ้าคลุมนะ เพราะว่าผมอย่างที่บอกเลยอยากได้ของแท้งหรือเป็นรีเดมดี เป็นของซับดีกว่าไหม โอเคเป็นรีเดมแล้วกันนะครับ หิวเลือด อันนี้ก็น่าจะต้องผ้าคลุมแล้วหรือเปล่า ไม่เอานะครับ สรุปหยิบเทียมาทำไมวะ <laughs> อ๋อผมหยิบ Tear มาเพราะว่าผมจะ slam Redem กับไอ้ Protector Vow โอเคโอเคโอเคเข้าใจได้นะครับ กากอยมันไม่ค่อย value เท่าProtector Vow เท่าไหร่นะ comp นี้นะครับ ว่ากากอยมันต้องแบบแท้งเดี่ยวอ่ะผมว่ามันจะใช้คุ้มกว่านะ อันนี้แท้งเรามีค่อนข้างจะหลายตัวนะ ใช้ value ของกากอยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็เลยหยิบมาเป็นไอ้ Protector Vow ดีกว่านั่นเอง อันนี้ก็ได้ charm roll ฟรีนะครับ ก็ roll ต่อไป roll เรื่อยๆนะครับ roll ไม่หยุดไง roll คุ้มจัดๆเลยเกมนี้ <laughs> ใช้คุ้มจริงๆนะครับ Augment Prismatic นะ โอเคตอนนี้ก็ stage 5แล้วนะครับ เจอกับบ้านคนอื่นนี่เขาค่อนข้างจะ cap board กันได้เรียบร้อยแล้วนะ บอร์ดเราก็ระดับหนึ่งอ่ะ3ดาวก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ไม่น่าจะแพ้บ้านนี้หรือเปล่า โอเค ก็ชนะมาได้นะครับ อันนี้ก็ขาดอีกอย่างแล้ว2ตัวนะ ตัวใน bench เรานะครับก็จะ3ดาวแล้ว จิงอีก2ลัมเบอร์2ทิตนา2นะครับ ก็ roll เรื่อยๆเลย roll ไม่หยุดนะครับ ไม่3ก็ไม่8ไม่ไปไหนทั้งนั้นเลย <laughs> โอเค ได้จิงเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคลัมเบอร์เพิ่มอีก1โอเคจิง3เรียบร้อยนะครับ แต่จิงใส่อาร์คแองอยู่นะตอนนี้ทิตนาก็ขาดอีก1นะครับ แล้วลัมเบอร์3ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ขาดทิตนาแค่ตัวเดียวแต่เหมือนตังค์จะไม่พอนะ ถึง roll ไปก็ตังค์เหลือบาทเดียวซื้อไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็เลยเก็บไว้ละกัน3บาทติดกระเป๋าครับ <laughs> ซื้อลูกอมกินได้ โอเครอบนี้น่าจะเจอกับใคร ไอคนที่บ้านไฟลุกนี่เจอกับผมผมไม่ชัวร์ว่าผมจะชนะได้หรือเปล่านะครับ ก็รอบนี้เจอปะเหมือนจะไม่ใช่นะครับ รอบ item นี้ผมหยิบมาเป็น Redem อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหลือแค่ Redem แล้วนะที่แบบเป็นของแท้งที่ดีในที่มีอยู่อ่ะก็เลยหยิบมานะครับ จริงๆอยากได้เป็น Warmog นะแต่ว่าอดนะครับ ก็เลยเอา Redem มาแล้วกัน ตอนนี้ทิตนาผมก็ยังไม่3ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวอื่นผม3หมดแล้วตัวหลักๆนะครับ แต่ทิตนาก็คือตัวหลักเหมือนกันนะ ต้อง3เหมือนกันนะครับ อันนี้คือย้ำเลยนะ ก็จะเป็นตัว2บาททั้ง4ตัวนะครับ อันนี้ผมได้ charm ที่แยก item มา ผมก็เลยเอาของมาแยกดูว่าผมสามารถ slam อะไรให้มันดีกว่าเดิมได้ไหมครับ แต่สรุปแล้วมันก็จบเหมือนเดิมแล้วผมลองแล้ว จบเหมือนเดิมแล้วครับมันไม่มีอะไรดีกว่าเดิมเลยอะสรุปมันก็จบที่ Archangel เหมือนเดิมอะเพราะว่า tear เราเยอะแบบเยอะเหี้ยๆทุกคน tear 4 5 6 อันน่ะ คือแบบ what the fuck เกมนี้ tear เยอะจังวะ โอเคไม่เป็นไรก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกเลยจบเหมือนเดิมนะครับไม่มีอันไหนที่แบบจบได้ดีกว่าเดิมเลยนะครับสำหรับไอเทมเรานะ โอเคอันนี้เจอกับใครเจอกับที่หนึ่งนะครับแต่เหมือนจะชนะได้หรือเปล่าเพราะว่าเขา บอร์ดก็ cap อยู่เหมือนกันนั่นน่ะแต่ว่าบอร์ดเราก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็ชนะได้นะครับ frontline เราค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะ โอเคชนะมาได้นะครับ fight นี้ เห็นไหมทุกคนสรุปผมก็จบ Archangel เหมือนเดิมแต่ว่าผมไม่น่าจะ slam Archangel นะเพราะว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่อ่ะผมน่าจะเอา tear กับไอ้ ล็อตนี้ไปใส่ให้ตัวอื่นดีกว่านะครับแบบใส่ไปอย่างละชิ้นน่าจะคุ้มกว่า <laughs> เนี่ยใส่แบบนี้ดีกว่า slam เป็น Archangel ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะอันนี้ผมว่าน่าจะขึ้น8เลยไหมหรือว่ายังแล้วกันนะครับเก็บตังค์ก่อนตอนนี้เลือดผมเด้งกลับมาเป็นที่1แล้วนะ win streak 11นะครับหลังจากที่โลฮิต3ดาวหมดอย่างที่บอกนะก็เรียบร้อยนะครับบอเรา cap แล้วตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ก็ <laughs> คือ cap แล้วนะเก็บตังค์ขึ้น8ไปผมไม่รู้จะเติมอะไรดีอ่ะเติมเป็น fairy 4ก็ได้มั้งครับไม่แย่เหมือนกัน ไอเทมนี้ก็น่าจะของแท้งแล้วครับน่าจะSteadfast ไหมโอเค Steadfast นะครับดีสุดนะ ก็ขึ้น8นะครับตอนนี้ตังเกิน50บาทไปแล้วนะก็เลยขึ้น8มาลงอะไรดีลงเป็นราคารไปนะครับก็น่าจะขึ้น9ต่อนะถ้าเป็นไปได้นะครับ เล่นเป็น4 fairy นะ หรือไม่ก็เล่นเป็น Preserver ดีหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์ว่าจะเล่นอะไรดีเพราะบอร์ดมัน cap แล้ว ไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะครับหลังจากนี้ก็คือแบบอยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลยนะไปใส่ตัว5บาทก็ได้นะครับบวกพวกแบบอาคาน่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ มาครับ fight นี้ก็ fight สุดท้ายแล้วนะที่จะได้เล่นถ้าเกิดผมชนะผมก็จบเลยแต่ถ้าเกิดผมแพ้ก็ได้เล่นต่อนะครับเจอกับบ้านที่เล่นเหมือนจะเป็นอาคาน่ากับ ชื่ออะไรนะมัลติสไตล์นะครับก็ไม่ชัวร์ว่าผมจะชนะได้หรือเปล่านะแต่ก็น่าจะชิวๆหรือเปล่าเพราะว่าตัวเรา3ดาวโคตรเยอะ <laughs> comp นี้คือถ้าเกิดตัวหลัก3ดาวได้หมดนี่คือ ที่1ได้เลยนะที่1แน่นอนนะประมาณ 90% ที่จะที่1ได้เลยนะแล้วต้องมี item ด้วยนะครับ ก็คือตัว2บาทนั่นแหละตัวที่บอกนะครับที่จะให้มัน3ดาวนะก็คือการันตีกับที่1ได้เลยนะโอกาสที่1นี่คือแบบเกิน 80% แน่นอนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ comp คอกมาวรีโลหรือเปล่าหรือมันชื่อ comp อะไรใครรู้บอกได้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ